ยังเช้าอยู่ลูกยังไม่ต้องตื่น ยังไม่ต้องตื่นก็ได้ยังเช้าอยู่ นั่นยังเช้าอยู่ยังไม่ต้องตื่น ตื่นอะไรมาเนี่ยเพิ่งจะ6 โมงเอง เพิ่งจะ6 โมงเอง ตื่นมาทำไมเนี่ยให้ดูเวลา 6:10 จะตื่นอะไรแต่เช้า เยี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนนะลูก เยี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนนะจะตื่นมาทำไมอ่ะ เข้าไปนอนนะ น่ะ น่ะอ้าว อ้าวอ่ะ ไปนอน เราไม่ต้องไปโรงเรียนไม่ต้องตื่นเช้าลูก เข้าไปนอนไป มองไม่ต้องใช้สายตาเลย ไม่ต้องใช้สายตาเลย ไม่มีอะไรให้กินหรอกเช้าๆอ่ะไปเข้าไปนอน ยังเช้าอยู่จะตื่นมาทำไม ดูน่ะ เนี่ยไอหัวเหม่ง ไอหัวเหม่ง ไปเหม่งเข้าไปนอน ไอเหม่งไหนเนี่ยอันไหนไอ้ เดี๋ยวตามันตาเฉียง ไอ้เหี้ยมันตาเฉียงตามันดุ ตามันกวนติงเนี่ยหน้ามันกวนติงเนี่ย อย่าทำตาดูดูสายตา ดูสายตา ถ้าไปนอนลูกยัง6 โมงอยู่ ไม่ต้องมาใช้สายตาขวางใจนะ เอ๊ะ มีปัญหาเหรอ มีปัญหาเหรอ มีปัญหาอะไรอ่ะ ย่าบอกมีปัญหาเนี่ย มันยังเจ้าอยู่มาตื่นตาแป๋วอยู่เลยอ่ะ เอ๊ะ มาตื่นตาแป๋วอะไรอ่ะ เย่ไม่ต้องไปโรงเรียน ไอ้ เนี่ยไอ้หัวเหม่ง หัวเหม่งไง อันเนี้ยไม่พอใจเหรอ บอกหัวเหม่งไม่พอใจ เหรอ เรียกเหม่งไม่พอใจเหรอดูสายตา อ่านาน นี่ อันนี้เป็นไงเหม่ง น่ะไม่พอใจ เรียกเหม่งแล้วสะบัดเลยฮะ ไม่พอใจเหรอ เรียกหัวเหม่งไม่พอใจเหรอ ก็ไปนอนไม่ลุกมา เพิ่งจะ6 โมงเอง จะตื่นมาทำไมแต่เช้า